สวัสดีค่ะ พอมีของเล่นใหม่อะไรเอ่ยหม้อทอดไร้น้ำมันหรือเปล่าไม่ใช่นะคะหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่ด้านหลังนะคะส่วนตัวนี้ทำอาหารเช้าแต่วันนี้เราได้ของเล่นใหม่ซึ่งมันน่ารักมากแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยคืออะไรคะกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าเออจุดที่น่าสนใจคืออะไรเขาบอกว่าความปลอดภัยเนี่ยนะคะยิ่งกว่าจุกนมอีกโอ้โหนะคะเพราะเป็นอะไรเพราะเป็นสแตนเลสนะคะไร้สนิมเป็นซิลิโคนที่ไร้กลิ่นไร้ซัลไฟต์โอ้โหแล้วก็ความปลอดภัยนี่เป็นที่หนึ่งเลยไม่ว่าจะน้ำเดือดแล้วก็ตัดอัตโนมัติน้ำแห้งก็ตัดอัตโนมัติโอ้โหนะคะเราก็ไม่ต้องกังวลเนาะว่าต้องลืมมาปิดสวิตช์น้ำแห้งจะเป็นอะไรหรือเปล่าที่สำคัญค่ะพกพาได้สะดวกโอ้ยนะคะมันเล็กขนาดไหนเดี๋ยวปอจะตั้งให้ดูนะคะเนี่ยความเล็กของเขาถ้าเอาแก้วเนี้ยค่ะมาตั้งเห็นปะเออความสูงเท่ากันเป๊ะเลยเล็กมากนะคะเล็กมากแล้วนะคะเขาเนี่ยพกพานะคะไปตามที่ต่างๆได้เออเขามีถุงผ้าให้ด้วยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เดินทางเนี่ยค่ะได้สะดวกใส่กระเป๋าเดินทางโอ้โหน่ารักสุดๆแต่นะคะนอกจากที่แบบว่าพับได้นะอ่าอันนี้คือ พับได้นะคะเวลานั้นเดี๋ยวปอจะยืดให้ดูนะคะเนี่ยที่ที่ก้นเนี่ยมีอะไรนะคะอันนี้เอาไว้เก็บหูนะคะหูของกาต้มน้ำอ่าเดี๋ยวปอเอาฝาออกก่อนแป๊บนะก็ ยืดออกได้ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวปอยืดก่อนนะโอ้ยังใหม่เลยนะคะเนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อวาน ปึ้งนะคะความจุ ศูนย์จุดหก ลิตรนะคะกำลังไฟหกร้อยวัตต์หูจับใช่ไหมคะเราก็อ่าใส่นะคะ อ้าวผิดด้าน <laughs> ด้านนี้โอ้ยนะคะเอออ่าเดี๋ยวนะขอใส่แป๊บปึ๊บนะคะดันมาแล้วตรงนี้ค่ะด้านใต้อย่างนี้นะสีแดงๆเราก็กดเข้าไปนะคะมันก็จะออกมาทำให้ก้านก้านนะเวลาเท่มากตรงนี้ค่ะเมื่อวานนะพอลองเสียบไฟนะคะดีดินบอกแม่อะไรเนี่ยเท่จังเลยมีไฟด้วยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะใครดูนะดีดินบอกว่าเท่มากเลยแม่เห็นไหมเห็นไฟป่ะเนี่ยค่ะเออโหเท่จริงๆเลยนะคะทำไมถึงซื้อกาต้มน้ำ ที่บ้านเราก็มีอยู่แล้วนะปกติเราเป็นคนสิบหกปีกว่าและทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่มันก็ใช้ได้อยู่แต่ทำไมต้องซื้อใหม่ทำไมต้องซื้อใหม่จริงๆไม่อยากซื้อหรอกเพราะต้องการประหยัดแต่อะไรคะในน้ำอะค่ะมันมีไอ้ขาวๆอะลอยอยู่บนน้ำแล้วก็เอ๊ะเป็นอะไรก็ไม่เคยจับมา ดูสักทีนะคะก็คิดว่าเป็นเศษผงอะไรก็ตักทิ้งตักทิ้งแต่ไม่มันออกมาเรื่อยนะคะเราก็เลยเอามือไปจับบี้ดูโอ้โหเป็นตะกอนตะกันแบบโอ้ยนึกถึงภาพมันเหมือนเป็นนิ่วจะไปตกอยู่ในท้องเราเลยนะมันเป็นแบบมันเป็นเนื้ออืมจะบอกว่ายังไงเป็นเม็ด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 อ่ะเออเป็นเหมือนเม็ดทรายแล้วเอามาปั้นรวมกันนะคะเป็นแบบนั้นเลยก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะคะเราเอาสิ่งสกปรกอย่างเงี้ยเข้าร่างกายเราเวลาที่เราเดินทางนะคะเดินทางเวลาเราอยากกินกาแฟไม่ว่าจะเขามีกาต้มน้ำให้เราแล้วหรือบางที่อาจจะไม่มีแต่เราก็ยังไม่เชื่อมั่นในความสะอาดนะคะบางทีก็มีกลิ่นใช่ปะเออถ้าเราเอาไปเองสะดวกมากเห็นไหมคะพกพาได้สะดวกตั้งที่บ้านก็ได้ไปข้างนอกบ้านก็เอาไปด้วยเห็นไหมคะปลอดภัยนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีติดไว้ด้วยนะคะเพราะอะไรคะเขามี เอ็ม พี ให้ด้วยนะคะได้แต้ม เอ็ม พี ก็คือแต้มได้แต้มคือได้ตังค์นะคะในmoomallวันนี้บ๊ายบายค่ะ